สวัสดีครับครับผม เอ้าเฮ้ยผมนั่งที่ผมไงอะ
โทษครับ ถ้าพี่ไม่สบายใจให้ผมซื้อคืนให้ก็ได้นะครับ
เอาไม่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 
ขอบคุณครับ
เออ พี่นั่งทำงานนะ เพื่ออะไรคนมานั่งเก้าอี้เราทีไรแล้วรู้สึกแขนขาอ่อนแรงทุกทีเลย โอ้ไม่ไหว
A few moments later.
เฮ้ยไอ้นัทได้ข่าวไปนั่งเก้าอี้เขาอ่ะซื้อใช้หรือยัง
โอ้ผมไม่มีตังค์หรอกพูดแล้วก็เซ็งทำงานดีกว่าพี่ อืม โอ้ยน่าเบื่อขึ้นตัว drawing ใหม่ก็ต้องมาสร้าง layer ใหม่ พี่พอจะมีคำสั่งที่ช่วยแบบว่าผูกติดคำสั่งนั้นไม่ต้องมาย้าย layer บ่อยๆไหม
อืม
มันมีไหม
อ๋อเป็น layer ผูกติดคำสั่งเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า GstarCAD มันจะมีคำสั่งหนึ่งที่ชื่อว่า Auto Layer น่ะ
Auto Layer
อ่าจะอยู่แถบด้านล่างอ่ะ
ด้านล่างอ่า
อ่า
ตัวนี้แหละ
อ่าใช่เวลาจะใช้งานนายคลิกขวาแล้วก็ไปที่ Setting นะ
อ่า
อ่ามันก็จะโชว์ว่านายจะใช้คำสั่งอะไรแล้วก็เป็น layer อะไร
อ่า
นะมันบอกเลย
อ๋อคำสั่ง
อ่า ลอง ยกตัวอย่างเช่นคำสั่งลายนายคลิกขวาที่พื้นที่ว่างก็ได้
ลาย อ่า
นะแล้วก็ new ขึ้นมาใหม่
แล้ว new อ่า แล้วก็ใช้ลาย
ก็พิมพ์ลายเลย
เป็นแบบ command line
ใช่
โอเค layer line แล้วกัน อ่า
อืม
แล้วก็จัดสีได้ด้วย
ใช่สีได้ด้วย
เอาสีน้ำเงิน อ๋อ แล้วก็จะมีพวกคำสั่งพวกให้ dimension ที่มีพื้นฐานมาอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยตรงนี้
อ่าใช่
อ่าเป็นสีแดง
มันมีมาให้
โอเค เทคสีเขียว โอเคแล้วก็ตรงไหนต่อพี่ประมาณนี้
อ่ะ อ่าประมาณนี้ มันเปลี่ยนเส้นได้ด้วยนะ
อ๋อ ข้างหลังนี่นะ
ใช่นายลองเปลี่ยนก็ได้
continue เป็น break line อะไรพวกนี้ก็มีให้ อ๋อ โอเค
อ่าพอตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนายกดโอเคได้เลย
อ่า
อ่าแล้วก็ลองใช้งานดู
เปิดก่อนไหม
เปิดสิ
อ่า โอเค layer ไม่มี L line ไอ้เป็นสีน้ำเงินอย่างที่ผมตั้งไว้ให้เลยนี่
นั่นแหละนายตั้งเป็นสีอะไรมันก็จะโชว์เป็นอย่างนั้นน่ะ
L อ๋อ หนึ่งร้อยโอ้ อ๋อ แล้วก็แบ่ง layer ให้ด้วย
อ่า
ไอ้สะดวกดีนี่นา โอเคพี่ขอบคุณครับ